กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดสมาชิกเข้ากลุ่มเนาะโดยเว็บไซต์ Spesmm มาดูกันนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่จิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ หรือสแกน QR code เข้ามาใช้งานได้เลยเนาะหรือจะพิมพ์ค้นหาใน Google กันได้เลยนะคะว่า Spesmm ได้เลยเนาะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย วิธีการสมัครสมาชิกก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่มีขึ้นมาเองได้เนาะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยนะ แต่ถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนลงทะเบียนกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดสมาชิกเข้ากลุ่มก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลย เสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ หาเพิ่มคนเข้ากลุ่มกันได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด3บริการนะคะ เราเลือกเป็นอันแรกเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป Copy ลิงก์กลุ่มของเราได้เลยนะคะ นำลิงก์มาวาง และใส่จำนวนที่เราต้องการเนาะขั้นต่ำอยู่ที่100แล้วก็ใช้แค่100ก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยคือ31ชั่วโมง7นาทีค่าใช้จ่ายแค่5บาทจาก ได้เลย และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะ ต่อมานะคะเรามาดูที่การเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด3ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกคือการสแกน QR code ค่ะ เติมขั้นต่ำ10 บาทสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% กันเลยนะ ช่องทางที่2ก็คือซองอั่งเปา Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำ10 บาทเลย สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 2% นะ และช่องทางสุดท้ายของเรา True Money Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่10 บาทขึ้นไปได้เลยนะคะเมื่อเราใส่ยอดเงินเข้ามาแล้วค่าธรรมเนียมมันก็จะคิดให้เราเป็นอัตโนมัติแบบนี้เลยเนาะ ในส่วนของบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลย จะมีทั้ง Facebook นะคะ YouTube IG Twitter TikTok เนาะ แล้วก็จะมีราคาแจ้งให้คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดเวลาเฉลี่ยแจ้งให้ตรงนี้เลยนะ สามารถที่จะมาเลื่อนดูกันได้เลยนะคะ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยเนาะ ก็จะมีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการคงเหลือสถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ลิงก์ตรงนี้สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นกลุ่มเราหรือเปล่าเนาะ ต่อมาในส่วนของตัวช่วยเหลือนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อที่ล่าช้าเกินกว่าปกตินะคะ การชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆนะคะ สามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลยนะ และช่องทางสุดท้ายนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานแล้ว รู้สึกว่าเว็บใช้งานดีมากอยากแนะนำเพื่อนก็ทำได้เนาะเพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินผ่านลิงก์ที่เราให้ไปเนาะเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะคะ จากขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทเลยนะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะตอนนี้นะคะสมาชิกกลุ่มของเราอยู่ที่1คนนะคะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ ยอดของเรายังไม่ขึ้นนะคะงั้นเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราค่อยตัดเดี๋ยวเราขออนุญาตตัดไปตอนที่ยอดของเราได้ขึ้นแล้วดีกว่านะคะจะต้องเสียเวลารอนานนะ หลังจากที่เรานั่งรอมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะตอนนี้ยอดของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น16คนแล้วเนาะก็ถือว่าเร็วอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดเรารอไปให้ครบตามจำนวนที่มันต้องการก็อาจจะครบตามจำนวนที่เราต้องการก็ได้นะคะคือจำนวนสมาชิกของเรานั่นเองเนาะก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะสำเร็จแล้วนะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะสามารถจิ้มลิงก์ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ